สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด จุ๋ม อุทุมพรประกาศถึงอดีตสามีถึงเทียรี่อยากกลับมาเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์อีกครั้งเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งดาราสาวที่มากความสามารถและสวยไม่มีเปลี่ยนที่ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยก็ยังสวยสำหรับจุ๋ม อุทุมพรศิราพันธ์นักแสดงชาวไทยเริ่มผลงานการแสดงละครโทรทัศน์เรื่องแรกคือแก้วนพเก้าของดาราฟิล์มราวปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า หลังจากรับบทนางเอกหลายปีจึงผันมารับบทนางร้ายและนางรองบางเรื่องปัจจุบันยังคงรับงานแสดงละครอย่างต่อเนื่องโดยรับบทแม่เป็นส่วนใหญ่หากทุกคนจำได้จะทราบว่าอดีตสามีของสาวจุ๋มนั่นก็คือหนุ่มเทียรี่เมฆวัฒนาซึ่งครั้งหนึ่งทั้งคู่ได้เคยแต่งงานกันและอยู่กินกันมานับสิบปีจนมีลูกด้วยกันทั้งสองคนก็คือเจนเมฆราลูกสาวและเจสซี่เมฆลูกชายโดยเทียรี่เป็นฝ่ายขอหย่าเองโดยอ้างว่าไม่มีเวลาให้ครอบครัวเพียงพอแต่ล่าสุดสาวจุ๋ม อุทุมพรนั้นก็ได้ออกมาเปิดใจถึงชีวิตของลูกสาวลูกชายวันนี้ที่โตแล้วว่าพร้อมบอกว่าวันนี้ก็อยากกลับไปเป็นครอบครัวเหมือนเดิมอยากแก้ตัวเหมือนกันก็ไม่ได้ทำอะไรผิดแต่เดินกันคนละทางปัจจุบันมีความสงสารคุณเทียรี่ทำงานหนักสุขภาพก็ต้องทำกายภาพขาไม่ค่อยดีพ่อของลูกเราขอบคุณเขาที่มีลูกแสนน่ารักให้เราจะไปหาที่ไหนได้พ่อพันธุ์แบบนี้และเมื่อถามว่ารู้สึกผิดไหมที่ทำให้ชีวิตเขาเป็นแบบนี้สาวจุ๋มได้บอกว่าไม่รู้สึกผิดแต่รู้สึกเสียดายการตัดสินใจที่สุดโต่งของเราและพูดต่อว่าพี่จุ๋มบอกกับพี่เทียรี่ว่าวันใดที่เขาไม่มีคนดูแลแก่ตัวลงถ้าไม่สบายหรือเป็นอะไรพี่จุ๋มยินดีไปดูแลเพราะคิดไปคิดมาทั้งหมดในชีวิตเขาเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดในชีวิตเรา ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ